กลับมาอีกครั้งนะครับ 1 ปีมีเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือน 5 นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน 5 ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน 700 มิลลิลิตร 3 ขวดนะครับ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา 150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คูณ 1 นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ ครับช่วงนี้นะครับก็ยังพูดถึงการเมืองไทยนะครับ เพื่อเตือนสติกันเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับนะไม่ได้ไปแบ่งข้างนะครับ ว่าจะเลือกฝั่งไหนฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าส่วนตัวบอกนะครับว่าผมไม่ได้เลือกนะพรรคใดเลยนะครับ ลง ตัดสินใจนะว่าไม่เลือกพรรคใดเลยนะพูดง่ายๆนะเพราะว่าเห็นเกมชิงอำนาจในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่า มันเป็นการ ชิงอำนาจจริงๆนะเป็นเกมนะครับของ สิ่งที่โอกาสที่จะเกิดสิ่งที่ว่า miscalculation คือการประเมินผิดพลาดเนี่ยมีอยู่สูงนะไม่ว่าจะเป็นฟากฝั่งไหนนะครับนะบอกกันก่อนอย่างนี้ เพราะว่าสิ่งที่ผมบอกแล้วว่าคือถ้านะสังคมประชาธิปไตยที่แท้จริงในมุมมองส่วนตัวผมนะครับนะมันจะมีสองส่วนซึ่งต้องรักษาสมดุลให้ดีนะนั่นคือส่วนเรื่องของการกินดีอยู่ดีประชาชน เรื่องของการลดปัญหาช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางโอกาสนะทางรายได้ทางเศรษฐกิจสังคม แล้วก็การใช้กฎหมายเป็นธรรมการพัฒนาคน และอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ การต้องดูเสถียรภาพนะความมั่นคงปลอดภัยของรัฐของชาติ แล้วก็ความสามัคคีปรองดองของคนในชาตินะครับ แต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่านะมันมีเกมแห่งอำนาจนะพูดง่ายคือมันมีสิ่งที่ยั่วยวนนะคืออำนาจนะทำให้นะบรรดานะ Deep State นะพวกรัฐในส่วนลึก หรือพวกที่เกี่ยวข้องกับรัฐนะแต่อาจจะไม่เปิดเผยตัว เพราะว่ามันโยงใยอยู่กับอำนาจจากกลุ่มทุน กลุ่มอำนาจเดิม กลุ่มอำนาจใหม่นะครับ มันโยงใยกันนะครับ นะแล้วคราวนี้อำนาจที่ยั่วยวนเนี่ยนะมันก็ทำให้การรักษาเสถียรภาพของสองขาเนี่ยนะซึ่ง มันก็ไม่ง่ายนะพูดง่ายๆคือความยั่วยวนนะของอำนาจนะเพราะอำนาจได้มาซึ่งผลประโยชน์ เงินทองทรัพย์สินอะไรความสำเร็จทั้งหลายเนี่ย มันก็อาจจะไปทำให้สองขาเนี่ยมันบิดนะเช่นไปบิดเรื่องของความชอบธรรมนะไปบิดในเรื่องของเสียงโหวตประชาชนไปบิดเรื่องเจตนารมณ์ของกฎหมาย ไปบิดในเรื่องของคำพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ไปสัญญาไว้นะครับมันจะทำให้ สูญเสียสมดุลนะก็จะเกิดความขัดแย้งนะไม่ขาได้ก็ขาหนึ่งอ่ะมันก็เป็นไม่เป็นธรรมใช่ไหมล่ะก็เรียกว่าเป็นการปกครองบริหารที่ไม่เป็นธรรมใช่ไหม เพราะว่าผมเคยบอกแล้วว่าสองขานี้ต้องสมดุลมันจะเป็นธรรมเมื่อไม่เป็นธรรมมันก็ต้องเกิดความไม่เป็นธรรมก็คือมันก็จะบิดเบี้ยวแล้วเหมือนกับคานหมุนน่ะก็เสียสมดุลนะก็จะเกิดปัญหาความวุ่นวายตามมานั่นเอง ซึ่งถามว่าโอกาสการเมืองไทยจะเกิด miscalculation หรือประเมินผิดพลาดมีไหมมี เนื่องมาจากความอยากของคนในอำนาจใช่ไหมมันก็พร้อมจะบิดใน3ประการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะนะมันก็ทำให้สมดุลของสิ่งที่ผมเรียกว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงอ่ะหลักการมันเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้ไงนะซึ่งประชาชนก็มองดูอยู่แหละนะอันนี้สำคัญนะขีดเส้นใต้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ ความรู้สึกประชาชนนะความจริงใจกับประชาชนสำคัญมากนะครับเอาขีดเส้นใต้แล้วกันนะครับแต่ถามว่าเกิด miscalculation ได้ไหมเมื่อต่างฝ่ายต่างพยายามจะช่วงชิงอำนาจใช่ไหมเกิดได้นะแล้วคนที่อยากได้บางทีมันจะไม่ได้ นะส่วนคนที่ไม่อยากได้แต่เมื่อบอลมันตกใส่เท้าอ่ะนึกออกไหมนั่นแหละความชอบธรรมอ่ะบอลมันตกใส่เท้าเนี่ยใครที่อยู่ในตำแหน่งที่บอลตกใส่เท้าเพราะว่าคนที่อยากได้มันไปบิด นะบอลตกใส่เท้าคนที่ไม่อยากได้หรอกแต่ว่าคนนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ต้องรักษาเสถียรภาพสองขาเนี่ย นะคนนั้นแหละ จะชอบธรรมนะผมบอกความชอบธรรมนั่นแหละมันจะนำมาซึ่งความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองนี้นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ